ไว้ บทแสดงตามหน้าที่ ขอน้อมกล่าวอัญชุลี สวัสดีเด้อพี่น้อง ลุงป้าน้าอา รายงานตัวอีหล่า กับปู่ย่าตายาย น้องอ๊ะอายสกุณาพร ขอเพิ่งบุญพระคุณท่าน
มีแต่วัยรุ่นแต่ฉากนี้
ฝากผลงานทางลำเลียง แสดงบทไปนำหมู่ เรียนนำพ่อก็นำครู สู้ด้วยใจอันฮักยิ่ง เรียนนำพ่อก็นำครู สู้ด้วยใจอันฮักยิ่ง จากเด็กน้อย 13 ปี มีพ่อจ๋าเป็นผู้ปั้น ผลักดันซอยอุปถัมภ์ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ก็ส่งเสริมเติมไว้ กำลังใจของอีหล่า อ๊ะอายกะหลายอยู่ เอาอ้อยอิงกตัญญู บูชาคุณพวกพี่น้อง แฟนเชียร์ยอง แม่นบ่ลืมพระคุณท่าน สวัสดีพี่น้องผู้มานั่งฟังลำ ขอแนะนำตัวหนู ชื่อว่าใบเตยจ้า ใบเตยเป็นลูกคนรวย พ่อชื่อป้าป๋าภาคภูมิ แม่ชื่อว่าหอมจันทร์ ใบเตยอยากได้หยังก็ต้องได้ พ่อแม่ตามใจเบิด ลูกคนรวยไฮโซ นี่ล่ะโตโกงน้อย ใบตา มื้อนี้มีงานกาชาดอยู่ในเมือง เธอสิไปหาเลาะนำฉันบ่นี่
ไปละเนาะใบเตย พวกเขาหมู่เขาพากันแต่งตัวถ่าแล้วเนี่ย แต่ว่าเธอนั่นต้องออกเงินให้พวกหมู่ฉันเที่ยวนำแน่เด้อ หมู่ฉันบ่มีเงิน
เรื่องเงินนั่นมันบ่แม่นปัญหา พ่อกับแม่ฉันน่ะเป็นคนรวย เดี๋ยวฉันน่ะสิพาไปเที่ยวให้ม่วนที่สุด
แต่ว่าพวกเฮานี่มีแต่แม่ญิงเด้ ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนแบบนั้นน่ะ มันสิปลอดภัยบ่ล่ะใบเตย
สิไปย้านหยังเดี๋ยวนี้ ฉันน่ะบ่เคยย้านไผ เห็นน้อยๆ จังซี่ แต่ใจใหญ่แท้เด้อ
เลิศคัก